อยากให้ลูกค้าเห็นร้าน TikTokshop ในไลฟ์สดนะแบบนี้นะครับคุณเห็นไหมครับเวลาที่เราเข้าไลฟ์สดใครเราสามารถกดเข้าไปที่ TikTokshop ได้ แล้วก็กดสั่งซื้อได้เช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดว่าพี่ๆนะครับตั้งค่า TikTokshop ในไลฟ์สด โอกาสขายสินค้าและบริการก็มีมากขึ้น บางท่านอาจจะขายเสื้อผ้าขายกางเกง หรือขายอุปกรณ์ไลฟ์สดแบบนี้นะครับ เวลาที่ลูกค้าชอบเขาก็กดเข้าไปได้แบบนี้แหละครับ นี่คือหน้าตาที่เวลาที่คนนอกเขามากด TikTokshop แล้วกดเข้าไปใน TikTokshop ของเรานะครับเนี่ยครับเราดูไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมครับ วิธีการทำก็คือกดบวกครับไปที่ไลฟ์สดนะครับ แล้วก็ไปเลือกคำว่า สินค้านะครับ ตรงนี้นะครับก็คือ TikTokshop นะครับ จากนั้นกดเพิ่มร้านค้าเข้าไปนะครับ และเราก็สามารถที่จะเพิ่มร้านค้าของเรานะครับ ก็คืออาจจะเป็นสินค้าเรา หรือสินค้าที่คุณไปกดเพื่อรับค่าคอมนะครับ นี่เลยครับเป็นรายการถ้าเราชอบคำไหนก็กดได้เลย อย่างตอนนี้โอป้าจะกดเป็นเสื้อยืดโอป้านะครับโอป้าก็พิมพ์ชื่อได้เลย คุณสามารถพิมพ์ชื่อสินค้าที่คุณต้องการกดเพิ่มครับ แล้วพอกดเพิ่มมันจะมีอยู่ในรายการนี้นะแล้วกดเพิ่มร้านค้าอีกได้ครับ เราสามารถเพิ่มได้หลายอันเลยทีเดียวครับเนี่ยอย่างเช่นกดเข้าไปเลย กดแป้งกดสบู่กดอะไรก็กดเข้าไปนะครับ ตัวที่คุณได้รับค่าคอมนะครับ นะพอเรากดแค่นี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วคราวนี้คุณก็มากดปุ่มเริ่มไลฟ์สดได้เลยนะครับ แล้วไอ้ตัวสินค้าจาก TikTokshop นะครับก็จะมาโชว์ที่หน้าไลฟ์สดเราขณะที่เราไลฟ์สดนะครับ ก็ช่วยเพิ่มโอกาสในการขายให้มากขึ้นกับคุณนะครับ และสำหรับคนที่ไม่มีรูปตะกร้านะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ TikTokshop คุณสามารถไปสมัครได้นะครับ วิธีการสมัคร TikTokshop นะครับ เป็นขั้นเป็นตอนนะครับ อยู่ที่ playlist นะครับ หน้าโปรไฟล์โอป้าชื่อ playlist วิธีสมัคร TikTokshop นะครับ สามารถทำตามได้เลยนะครับ และก็สามารถเพิ่มสินค้า ลบสินค้าได้ด้วย แล้วเดี๋ยวจะทยอยเพิ่มให้ใน playlist นี้นะครับ คุณก็สามารถไปเรียนรู้ได้เลย ใครชอบพิมพ์ชอบให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ